สุขสำราญความทุกข์ร้อนให้ลดลอยดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สุขสันต์ใจสุขสำราญ
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางนะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาดูขบวนพาเหรดนะครับผมขบวนแห่สงกรานต์นะครับผมวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
อยู่ในเมือง
วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ แรมหนึ่งค่ำเดือนห้าปีมะเสงจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ ตอนเช้าๆที่บ้านซับพลูตำบลเบญจขรอำเภอคลองหาด อากาศเย็นสบายจ้า
พร้อมรับน้ำมนต์ที่เขาได้รวบรวมมาจากเก้าวัดดังในจังหวัดสระแก้ว เพื่อเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่สระแก้ว
ดูกระรอกบนต้นคูณ สองตัวสามตัว มันเล่นกันอยู่
ร่วมสุดยอดร้านค้า ของอร่อยที่หลากหลายกว่า ร้านค้า นะคะสำหรับโซนสเตจค่ะการแสดงดนตรีจาก อินทราภรณ์และวงดนตรีไทย ไทยกับ ตลอดทั้งสามวันสงกรานต์นี้ชวนกันมามันยกแก๊งที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ดูกระรอก บนต้นคูน เห็นแต่มันวิ่ง มานี่ที่เรื่อยๆนึกว่ามาทำมากินฝักคูน ฝักแห้งแต่ไปไกลจ้ะ สองสามตัว โดดไปแล้ว ลงไปต้นพร้าวแล้วตัวนึง รู้ตัวแล้วว่าโดน มอง วิ่งหนีแล้ว ลงไปต้นมะพร้าว เช้าวันนี้ที่บ้าน ซับภูเหนือตำบลเบญจขรอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ตอนเช้าเช้า มีลมนิดๆอากาศเย็นสบายจ้ะ ช่วงนี้มีฝนตก มา สองสามวันหลัง อากาศ เย็นขึ้นจ้ะ ทางด้านขวามือนู้น ปีนี้ดอกเสือโคร่ง ดอกไม่เยอะจ้ะที่หน้าศาลาอเนกประสงค์ หมู่บ้านซับภูเหนือจ้ะ วันนี้มี รถเดินทางกลับภูมิลำเนา ในวัน รวมญาติในวันสงกรานต์เยอะเลยจ้ะ อันนี้ดอกบัวหลวงบานนะจ๊ะ ที่เห็นข้างหน้านี้ก็เป็นอบต.สะพริก ตำบลทับพริกอำเภออรัญประเทศ วันนี้เขามีงานสรงน้ำคนเฒ่าคนแก่มีดนตรีด้วยจ้ะ
เป็นปี หัวหนอง เอยากให้เธอสักสามทีมมันได้เปิดแต่ละมันบ่แดงมันอาจสิเกิดขึ้นน้ำที่มาได้
วันนี้วันที่ สิบสามเมษายน คศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด
งัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดแบบที่ไม่เคยงัดที่ไหนมาก่อนงัดทังงัดทังงัดทัง
ตรงกับวันอาทิตย์ แรมหนึ่งค่ำเดือนห้าปีมะเสงจ้ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ อบต.ตำบลทับพริก
งัดทัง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 งัด
อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วจ้ะ
เราคิดซะว่าพื้นที่นี่
วันนี้เขามีงาน
มีแต่ผู้ชายหล่อๆ
พิธีรดน้ำ
เราจะงัดแบบนั้นแหละเออ
ผู้สูงอายุ มีดนตรีด้วยจ้ะ
อยากละหาเจ้าแห่งเสียแสดงครั้งเดที่อาจจะไปหันนองไม่กับบ่ได้ไกลและเองแย่งกันเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ล้อแต่หาและกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องใหม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพ้ โยกไว้ใส่ไว้แต่ช่วงนี้ หนึ่งบรรยากาศตรงนี้ครับผมนะกับผู้ทีมงานโลโปรโมชั่นครับนี่โอ้โห อยากสิสวนเจ้าไปลงทงทาง
กลุ่มญาติญาติบ้าน แสนสุขของ ญาติของยาคนตา บ้านแสนสุขตำบลคลองน้ำใสอำเภอ อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจ้ะ วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน คศ สองพัน
เอาลุงเดชมา
ห้าร้อยหกสิบแปด
ทำพาน
ตรงกับวันอาทิตย์
ลุงเด่นนะ
แรมหนึ่งค่ำเดือนห้า
ลุงเดชจะมากล่าวขอขมาเนี่ย
ปีจอ
เป็นมหาเด็ดได้ไง
แกต้องให้แกน เออเป็นผู้นำ
บางทีมองกล้องยังไงแล้วไม่เห็นกล้อง ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีเลยตอนหน้าและรับหลัง ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้พวกลูกหลานพวกกระผมพวกเราแต่ว่าไป
เล่นจะลงมาได้เนี่ยมันจะบาปเหรอ
ได้เล่นมากัน แรกแรกเด้อ แรกไม่พอไหม ผู้เดียวว่าทุกอย่างนี้
โอ้ยเขาเอาเขาไปได้แล้วแหละ ได้อะไร เสียอะไรก็ได้ผมว่า
ไม่เสียกันได้ยังไง รับเลยฝันดี
กดไว้แล้ว
เอา
เอาเร็ว
ยูทูบเลยนะ สุขภาพแข็งแรงกันคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขจัดทุกโศกโรคภัยเลยมาเป็นขาย เออเจริญยิ่งยิ่งยิ่งเจริญยิ่งยิ่ง ยิ่งเจริญยิ่งยิ่ง เอ อ สิ่งเจ้าเฮ็ดบรรพบุรุษ งามสวยอะไร
คนสุดท้ายดอก
ญาติได้จนลูก ญาติกว่าคนได้จนกว่าใคร
อ่ะมามาต่อให้เขา
โอ้ยยุ่งกับคน อายาย
วิดีโอจับจับเฉย
ยายสุขภาพแข็งแรงลูกสุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำ
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเบนเงินมาให้ได้แก้วมาในสุดทุดให้อย่ามาพานมันให้อย่ามาเบียดเด้อ
สาธุเอาเงินล้านไปว่าจะเงินแสนบ่อย่าได้เงินล้าน
เอาเถอะ ตัวมาพร้อม
เงินแสนก็อยากได้นะ อาเม
อย่าลูก
สุขภาพแข็งแรง
ลูกอย่ากลัวอย่าหลงเอามาจากมือเอาหาเอาปานนี้ก็ดีแล้วลูก
เอามาที่มือ
มีวิชาหากินแล้ว เออ
อยู่กับลูกกับหลานนั่นเถอะ
เจ้าเจริญเด้อทำมาค้าขึ้นเด้อเด้อ
ตอนที่ที่ให้นี่ก็พูดอยู่หัวแถวเด้อ
ขออภัยขออภัยทุกคนที่ร่วมคืนเด้อ
อภัยอภัยโอ้โหสิให้เจ้าเจริญเธออยู่เสก็ได้อยู่ทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออกก็ให้เจ้าเจริญกันละมั่งมีสีสุขเจริญเจริญ
เอามามา ทุกคน
เงินจะได้ขาดมือ ญาติตรงเงินนี้อย่าได้มันขาด
น้ำยิงมาเร็ว
ขาดไม่ได้
ได้เร็วมาน้ำ
น้ำมัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาทางนี้เร็ว
มาเอาวางก่อน
มาเลย
จะได้สวยมาสวย มาเร็วมามาลูกมา รดน้ำรดน้ำย่า
ขอให้เป็นคนดีคนดี
เป็นคนดีคนดี
เย็นคืนน้ำได้มาเย็นเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ให้ย่าแข็งแรงอย่างเงี้ยให้พ่อแข็งแรง
เย็นคืนน้ำเงินทอง ตลอดปีตลอดไป
อืม
ไม่ได้อยากไม่ได้ถูกไม่ได้ยาก
ถอดรองเท้าด้วย
คุณพระรักษาเทวดา ไปไปเหนือไปใต้ไปทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออกให้มีแต่มี
ทางนี้ก่อน
นะฮะคนหัก
สาธุ ยายทวดอยู่กับหลานเป็นนานๆนะทวด พูดด้วย
ไอ้คนเก่งคนเก่งเรียนเก่งๆนะ เก่งเก่ง
เอาอีกอีกเธอต้องทุกคนเลยนะเธอต้องทำทุกคนเลยนะ เออ
ทั้งถังเลยเอา
เออ เรียนหนังสือเก่งเด้อ
โอ้เอามาอีกมาอีกเอาตั้งขันเลยไปเหลือสองคนเหลือสองคนอ่ะเหลือสองคนขันไปแบ่งกันแบ่งกันคนละครึ่งนะ ให้ให้ปู่ก่อนนะให้ปู่ก่อน
ไปสุขภาพแข็งแรงมีทิฏฐิปัญญาดีได้เป็นเด็กด็อกเตอร์นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ไม่ถึง
ด็อกเตอร์นี่ไปไหนประเทศนะเว้ย
เป็นคนดีตั้งใจเรียนด้วย เก่งเหมือนพี่หนูนาเนี่ยเห็นไหม เอ๊ะไป
เนี่ยเนี่ย น้ำเองเนี่ยพี่นาสวยพี่นาสวยไหม ไอ้เจอ
ยังไม่ได้ปิด
ใครอาบน้ำมั่ง
เอาหมดแล้วบ่
หมดแล้วหมดแล้วจ้าหมดแล้ว
แล้วคือยางแล้วเราที่เจ้าละครเด้อ
แจกแจกแป๊บเดียวเสียไปเสียไปห้าพัน
เออ ละคร
ไม่ตั้งใจ
ค่อยเป็นคนเป็นตัวนะ ค่อยไปเห็นงานทันแล้วเนาะผมเรียนคนรอเขา
มานะลุงนวย ลุงนวย มีมีเงินเดือนลุงนวยไม่ให้ให้สามคน ดีไหม
บอกเอาบอกบอกเอา
ให้สามคนนะเงินนะ
แล้วแต่ครับ
แบ่งสามคนเนาะ เดี๋ยวนับให้
ให้หมดทุกคนนั่นแหละ
ให้ทุกคนนั่นแหละก็สามคนนี่ไง
วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ แรมหนึ่ง ค่ำวันจันทร์เดือนห้าปีมะเสงจ้ะ วันนี้เป็น วันส่งน้ำ คุณยาย คุณตากับคุณยายบุตรดาและญาติๆทุกคนที่มา ร่วมทำบุญ พิธีส่ง น้ำ
จันแดงส่องแสงสกาวเสียงที่มาดังตุกตัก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 บอกกับสร้างเขาสร้างมาเป็นผู้แต่ว่าสู้มาช่วยกันมา ยิ้มเมายิ้มเมายิ้มเมา ยิ้มเมายิ้มเมายิ้มเขา เขาเมาส่งกลิ่นหอมหอมคนที่ยอมเหงื่อไหลใครส่อง เรานั้นกันทางกลองเช้านายอมเมาให้ดอกดีที่ที่พวกเปิดเรากินไปดานเสียงของสร้างตุกตัก ตัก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 
โอ้เดี๋ยวปีหน้าจัดบ้านเราเลย เอาไปตังค์ด้วย
หกสิบขึ้นไปอาลุงอ่ะ สี่ร้อยคนละสี่ร้อย
สาธุสาธุจะให้มีความสุขความเจริญทุกๆคน เช้าวันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันจันทร์ แรมสองค่ำ เดือนห้าปีมะเสงจ้ะ มันเช้าวันนี้ที่เห็น อยู่ตรงหน้านี้ก็คือ ต้นเสือโคร่งปีนี้ไม่ค่อยดอกจ้ะอยู่ที่หน้า ศาลานี่ประสงค์หมู่บ้านซับพลูเหนือจ้ะ เช้าวันนี้อากาศเย็นสบายสดชื่นจ้ะ เพราะเมื่อวานนี้ตอน บ่ายสามสี่โมง ฝนตกแรงมากจ้ะ ตกนานด้วยจ้ะ เช้าวันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตอนเช้าเช้า มองเห็นต้นกล้วย ต้นไม้ใบหญ้า สดชื่นจ้ะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ฝนก็ตกแรงตอนบ่ายๆก่อนหน้านี้สองสามวันก็ตกแรงจ้ะ เสียงเพลงข้างบ้านจ้ะ